ลูกจะขอจงรักภักดี องค์ราชินี ตลอดไป
ส่วนใน race ที่ 10 สนามสุดท้ายของปีนี้ครับสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์หมายเลข
โอ้โหไปได้อีก 2 รอบครับคุณผู้ชม ลอรินไฮบริดวิ่งครบรอบล่าสุดก่อนที่เวลาจะหมด
12 ที่มีปิติ ภิรมย์ภักดีกับกันตศักดิ์กุศิริเข้ามาเป็นอันดับ
แต่นี่ซูวิกเบรกหนักเลยครับจะสอดในโค้งหนึ่ง
1 คว้าแชมป์ race นี้ไปครองเก็บไป 25 คะแนนเต็ม
แอรอนลิมเปิดลายกว้างแล้วโดนครับเลี้ยวไม่ได้ครับแอรอน
พร้อมกับคว้ารองแชมป์ overall ประจำปีนี้ไปครอง
โอ้โห ชิงจังหวะได้สวยครับแซนดี้ซูวิกขึ้นมาเป็นอันดับ
อันดับที่ 2 ครับ AAS Motorsport ที่มีวุฒิกรอินทรภูวศักดิ์กับรารินไฮริสครับพร้อมกับคว้าแชมป์ overall ฤดูกาลนี้ไปครองอันดับที่
3 ของคลาส แซนดี้เองครับก็ มีดีกรีแชมป์ GT3 อยู่หลายสมัยอยู่ครับ
3 ทีม B Quick Absolute Racing ของศักดิ์นานา
เข้าขวามาโค้ง6ครับแซนดี้ซูวิก
กับคาโรบาสนะครับขณะที่ทางแซนดี้สตูวิกกับแฮงกิกส์ครับทีม
ปีนี้รถแข่งของพวกเขาเองก็ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับ
B Quick Absolute อดีตแชมป์ 3 สมัยใน Racing
ก่อนหน้านี้เนี่ยใช้ Audi
race ที่ 9 เนี่ยคว้าอันดับ 4 นะครับ
R8
แล้วก็ race ที่ 10 คว้าอันดับที่
เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของการ
5 ไปครองครับ
ค่ะ
ลูกจะขอจงรักภักดี องค์ราชินี ตลอดไป